คนแรกก็เป็นวิศวะ
ฮะ
คนที่สองก็เป็นแพทย์
ครับ
คนที่สามก็เรียนวิทยาศาสตร์
โอ้โหเด็กวิทย์คุณหมอคุณหมอระวังเจ็บนะครับคุณหมอ
ทำไม
คุณหมออยู่ใกล้เด็กวิทย์วะระวังนะครับผม
เฮ้ย
อ่ะขออนุญาตนั่งเลยนะฮะ
เออเอาเชิญนั่งเชิญนั่งครับเชิญนั่งเอาก่อนอื่นทั้งสามท่านครับให้ทักทายครับแฟนๆและพี่ๆสื่อมวลชนครับเชิญครับ
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ
แล้วก็สวัสดีนะครับผมเอ่อเอ่อผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่มาเอ่อในงานเปิดตัวซีรีส์ของเราในวันนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆครับ
โอ้ยคุณตื่นเต้นนะเนี่ยวันนี้
คอปเตอร์ต่อไปฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะเนี่ยดูออกเลยอะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
คิดถึงทุกคนมากนะครับ เอาล่ะก่อนที่จะไปพูดคุยกับทั้งสามท่าน ผมอยากจะกล่าวแล้วก็แนะนำในส่วนของคนที่มีความสำคัญกับชีวิตผมก่อน แล้วก็คนที่มีความสำคัญในการสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาร่วมกันนะฮะเออจริงๆแล้วในส่วนของการเติบโตมาทั้งหมดเนี่ยอันดับแรกเลยต้องกล่าวถึงท่านที่ปรึกษาก็เหมือนคุณแม่โอเองนะฮะนี่ก็คือเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรามีวันนี้ได้ขอเสียงปรบมือพี่เป๊ปนะขอเสียงปรบมือให้พี่เป๊ปและก็กิจด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่เป๊ปด้วยครับ
กรุณามาช่วยในการทำ production ให้เราด้วยน่ารักมาก และอีกหนึ่งคนที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือผู้กำกับขอเสียงปรบมือให้พี่น็อปด้วยนะครับพี่น็อปของเรา
พี่น็อปครับ
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าซีรีส์นี้ภาพสวย
ฮะ
แสงดี เสียงดีทุกอย่างครบ แต่อย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าจะได้ชม trailer เดี๋ยวสักครู่หนึ่งได้ชมแน่นอน
วันนี้ประกาศตรงนี้เลยครับ trailer นะฮะของซีรีส์เรื่องนี้จะถูกออกอากาศเป็นครั้งแรกของโลกใบนี้พร้อมกันตอนหนึ่งทุ่มตรงเพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาสัมภาษณ์เหลือแค่นิดเดียวน้องๆครับพี่ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ครับเราจะเข้าแล้วนะครับแต่ละคนรับบทเป็นใคร character ในเรื่องเล่นยังไงครับ character ของเราอาเชิญครับ
เริ่มจากคิมก่อนแล้วกันนะครับ คิมรับบทเป็นมาร์คครับผมเป็น
ครับ
เด็กหนุ่มวิศวะปีหนึ่ง
ฮะ
ใช่แล้วก็เป็นเดือนมหาลัยด้วยครับ
ว้าว
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เขาแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่ง
รุ่นพี่
ใช่ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ดุและโหดมากแต่ว่าด้วยความดุด้วยความโหดของเขานี่แหละทำให้มาร์คในหัวใจพองโตก็เลยตามจีบไม่ได้
เหรอ โอ้ตามจีบเขา
ใช่ครับ
อ๋อเขานิ่งๆหน่อยไหม
เขาเรียกนิ่งๆใส่เสื้อขาว
เขาใส่เสื้อขาวไหม อ๋อเขาใส่เสื้อขาวๆผมว่าเรานอกเรื่องเดี๋ยวเวลาไม่พอไปต่อไปต่อครับคอปเตอร์ครับ
ๆครับ
ก็คอปเตอร์รับบทเป็นคุณหมอกิจครับผมเป็นนักเรียนแพทย์ปีสองครับผมก็คือจะเป็นนักเรียนที่เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็รุ่นน้องต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเคารพเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เจ้าระเบียบคนเป็นซีเรียสประมาณหนึ่งแต่ว่าพอมีเด็กวิศวะปีหนึ่งเนี่ยเข้ามาเหมือนกับพัวพันในชีวิตอะมันทำให้ชีวิตณจุดนั้นของเราอะเริ่มเปลี่ยนไปมันเริ่มเกิดความวุ่นวายตามชื่อเรื่อง
อ่า อ๋อ จากที่มันเป๊ะๆอยู่ทุกอย่างเป็นระเบียบมันก็เปลี่ยนไป
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่และที่สำคัญคือเราดันเอ่อมีความสัมพันธ์หลายรูปแบบกับเพื่อนหลายคนที่ทำให้ตัวเราเองเป็นหนึ่งในตัวละครที่รู้สึกว่านำไปสู่เรื่องราวต่างๆด้วย
โอ้ เอ้ยเรื่องของคุณกับสองคนเหมือนเล่าเรื่องเดียวกันอยู่เลย
เอาเรื่องเดียวกันดีครับ
ครับครับครับ
เขา เขานี่แหละจะเสร็จผม
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยคุณมาประกาศ
เดี๋ยวคุณพูดว่าเดี๋ยวคุณจะเสร็จผมเดี๋ยวคุณรอดูในตัวอย่างแล้วเดี๋ยวคุณร้อง
เฮ้ย เอาเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูโอ้
เกี่ยวเลยแล้วเดี๋ยวคุณอย่าร้อง
ไม่ทันไรบัฟกันแล้วบาสล่ะครับบาสล่ะครับรับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นวายุครับผม
วายุ
วายุก็จะเป็นเพื่อนของมาครับผมแล้วก็ในเรื่องเนี้ยก็คือจะมีคนชอบเยอะมาก
ฮะ
เขาเป็นแบบว่าหนุ่มฮอตฮอตฮอต
แต่ว่า
ครับ
สุดในเรื่องแล้ว
ครับฮอตมากปฏิเสธไม่ได้จริง
ใช่
ก็คือมันเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากๆครับผมแล้วก็แต่เสียดายนะครับเนี่ยเขามีหมอปลายอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
แต่ แต่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นจะเป็นยังไงผมอยากให้ทุกคนไปติดตามชม
โอ้โหสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะ
สนุก ใช่
ต้องติดตาม
จะบอกว่าเรื่องราวเรื่องนี้อย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่แรกว่า
ฮะ
Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักเป็นซีรีส์วายฟอร์มยักษ์เรื่องแรกสามซีซั่นสามปีเต็มลงทุนกว่าห้าสิบล้านนะ
ครับ
บอกได้เลยว่าเรื่องนี้คุณจะทายไม่ถูกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตบ้างเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องมันจะพลิกไปพลิกมาและสุดท้ายเป็นซีรีส์วายปลายเปิดอย่างที่บอก
ฮะ เฮ้ย โอ้โหได้ลุ้นเพราะว่าจริงๆแล้วมี
มีสิทธิ์ลุ้น
ซีซั่นต่ออีกด้วย
สองซีซั่นมีทั้งหมดสามซีซั่นด้วยกัน
ครับผมเพราะฉะนั้นต้องลุ้นตามติดกันไปเรื่อยๆถามนี้ดีกว่าได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งอย่างพี่ม่อนเงี้ยรู้สึกไงบ้างที่ได้กลับมาเล่นซีรีส์วายแบบเต็มตัวแล้วได้
ครับ
คู่ขวัญก็ต้องใช้คำนี้ไหมคู่ขวัญ
ใช่
คนคุ้นเคย
คนคุ้นเคย
เออคนคุ้นเคย
กลิ่นคุ้น
กลิ่นคุ้นใช้คำว่ากลิ่นกลับมาอีกรอบนึงคุณรู้สึกไงบ้าง
ๆก็ อันดับแรกดีใจมากๆครับ
มองเขาสิมองมองผมทำไม
ดีใจมากๆเลยครับผมที่
เออ เขามองผมทำไม
ที่ได้เล่นกับ
จะมีคนเข้าหาคุณเยอะมากๆแล้วตอนนี้คือยังเลือกไม่ได้
จริงๆไม่ต่างกันครับชีวิตจริงก็ฮอตมาก
เออเดี๋ยว แล้วชีวิตจริงเลือกได้ยัง ชีวิตจริงเลือกได้ยัง
เราไปที่ซีรีส์กัน
โอเคโอเค
แล้วบอกตัวเองจะไม่ออกนอกเรื่อง
เนี่ยบอกว่าจะไม่ออกนอกเรื่องเนี่ย
ก็จริงๆแล้วทุกคนอ่ะชื่นชอบเราในแบบบทบาทแบบนี้ครับผมแล้วก็เราก็ดีใจมากๆที่กลับมาได้เล่นแบบนี้ให้ทุกคนได้ชื่นชมกันอีกครั้งหนึ่งก็จะบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายผมมากเพราะว่ามีทั้งบทที่ดราม่าหรือแบบซีนอารมณ์เยอะมากๆยังไงก็
ครับ ครับ ครับ
ฝากติดตามนะเพราะว่านักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนตั้งใจทำเรื่องนี้มาให้ทุกคนถึงที่แล้วครับผม
ครับนะฮะผมถามบาสต่อนี้ดีกว่าเพราะว่าผมเฉลยเรื่องของคุณไม่ได้เรื่องคุณมันน่าติดตามที่สุดแล้วตอนเนี้ยนะเราถึงพูดอะไรมากไม่ค่อยได้ ถามว่าฉากที่คุณประทับใจมากที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้ดีกว่า
โอ้
เออเพราะว่าเปิดเปิดมากกว่านี้ไม่ได้ต้องไปติดตามกันเองในซีรีส์ไง
เป็นซีนร้องไห้ครับผม
ทำไมครับ
ท่ามกลางสายฝน
เฮ้ย
แล้วซีนเนี้ย คือมันต้อง ใช้น้ำตาสู้กับฝนนะครับ
โอ้โห
ซึ่งมันมันทำได้ยากมากๆเลยแล้วก็
ครับ
อยากให้ทุกคนไปดูกันจริงๆเปียกสิครับพี่ฝน
เปียกทั้งตัว ครับพี่ครับผมครับผมต้องติดตาม ติดตามพี่โอผมได้ยินมาว่าพี่โอมีเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า GenYTheSeries วัยรุ่นวัยรักพี่โอเคยบอกแล้วว่ามันมีเซอร์ไพรส์อยู่ และวันนี้เนี่ยอยากจะบอกเซอร์ไพรส์ให้กับหลายๆคนที่จะร่วมยินดีแล้วก็ เอ่อร่วมแสดงความสุขไปด้วยกันขอให้ทั้งสามคนคิมคอมบาสลุกขึ้นนะครับ ลุกขึ้นเลยครับ แล้วก็ขอประกาศว่าทั้งสามคนนี้ กำลังได้รับเป็นพรีเซนเตอร์จาก Viva Plus แล้วนะครับผม
โอ้
ขอตัวแล้ว
ปรบมือแล้ว
เห็นทั้งสามคนนี้ on ที วี เห็นทั้งสามคนนี้ในบิลบอร์ดทั่วกรุงเทพต่างจังหวัดและที่สำคัญในออนไลน์ด้วยขอเสียงปรบมือให้กับพรีเซนเตอร์คนใหม่จาก
ครับ
Viva Plus
เป็นพรีเซนเตอร์อย่าง
จะมีการเปิดตัวแน่นอนเร็วๆนี้ก่อนปลายปีลุ้นกันแล้วกันนะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ไปติดตามบิลบอร์ดทั่วกรุงเทพพูดดีไหมนั่นแหละสวยงามมากๆนะครับผม
ครับ ครับ ว้าว ใช่ นะครับแต่แน่นอนครับว่านักแสดงเรื่องนี้